สวัสดีค่ะ Dara gossip มาแล้วค่ะ ชีวิตสุดหรูจอย รินลณีโสดแบบมีเงินใช้ มีเงินใช้ไปจนแก่โสดแบบไม่ง้อผู้ชาย เผยอีก 20 ปีค่อยมีแฟน ต้องยกตำแหน่งพิธีกรและนักแสดงมากความสามารถให้กับเธอคนนี้เลยล่ะค่ะสำหรับจอย รินลณี ศรีเพ็ญที่นอกจากจะสวยแล้วยังรวยมากอีกด้วย หลังจากที่ได้เลิกลากับแฟนหนุ่มไป ซึ่งเจ้าตัวก็จำไม่ได้แล้วว่าโสดมากี่ปี แต่ก็ไม่สน เพราะเดินหน้าหาเงินดูแลตัวเองและแม่ หากใครได้ติดตามสาวจอยนั้นจะเห็นได้ว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเธอนั้นไม่ธรรมดาค่ะ โดยเธอสามารถพาคุณแม่ที่รักเที่ยวได้หลาย ๆ ที่อีกด้วย นอกจากนี้นั้นเธอยังมีความสุขมากค่ะ กับการเป็นสาวโสดและแสดงตนว่าอยู่ได้โดยไม่ต้องมีผู้ชาย แต่บอกเลยว่าเธอใช้ชีวิตโสดได้อย่างน่าอิจฉาสุด ๆ เลยล่ะค่ะ เพราะหากมีวันหยุดยาวเมื่อไหร่สาวจอยจะแพ็คกระเป๋าพร้อมกับคุณแม่และพี่สาว บินไปเที่ยวต่างประเทศกันอย่างสุขสันต์หรือไม่ก็ปฏิบัติธรรมกับครอบครัว ต้องบอกว่าเธอคือสาวเก่งที่มากความสามารถ ทั้งเป็นนักแสดงและพิธีกร มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรียกว่า 20 กว่าปีในวงการบันเทิง หน้าตาและชื่อเสียงของจอย รินลณีไม่เคยห่างหายจากสื่อเลยจริง ๆ ค่ะ ส่วนในเรื่องของรายได้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ จอย รินลณีคือสาวโสดที่สวยและรวยมากตัวจริง เพราะเธอคือนักลงทุนทางด้านการเงินอีกด้วย และให้รางวัลกับชีวิตของตัวเองที่ไม่ธรรมดา ด้วยของขวัญชิ้นสุดเซอร์ไพรส์โดยไม่จำเป็นต้องมีใครซื้อให้ เป็นรถเบนซ์ป้ายแดง ราคา 2 ล้านกว่าบาท มีภาพที่เธอไปรับรถพร้อมกับคุณแม่และพี่สาว แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นสำหรับสาวจอยทุ่มเงินเก็บเฉียด 40 ล้านบาทถอยคอนโดเคแลมสุขุมวิท 26 ย่านพร้อมพงษ์ให้เป็นรางวัลตัวเองเรียบร้อย ซึ่งเป็นการตัดสินใจซื้อของขวัญชิ้นใหญ่อีกชิ้นให้กับตัวเอง มาเลือกอยู่ถึง 4 ครั้งกว่าจะตัดสินใจได้ อีกทั้งทำเลตั้งอยู่ที่เหมาะสมมาก และการบริการของคอนโดก็เป็นอะไรที่ดีด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ที่ยังเคยให้สัมภาษณ์เรื่องแฟนหนุ่ม โดยเธอเล่าว่าไม่รู้จะเปิดตัวใคร ไม่มีแฟน ตอนนี้โสดอยู่ และก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะโสดหรือว่าไม่โสด ทุกอย่างจะเกิดขึ้นของมันเอง เป็นอะไรที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีแฟนหรือไม่มีแฟน แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นค่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ อีกสัก 10 ปี 20 ปีค่อยมีไม่รีบ ตอนนี้ก็มีครอบครัวอยู่ข้างๆ เวลาไปเที่ยวไหนก็มีครอบครัวไปด้วยเสมอ เพราะตัวเองเป็นคนค่อนข้างติดครอบครัวมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งพาไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือตามสถานที่ยุโรปต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นสาวโสดที่สวยและรวยมาก จัดหาของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร อีกทั้งเรื่องหวานใจก็ไม่ได้ปิดกั้นค่ะ รอให้เป็นไปตามกาลเวลา ถ้าเกิดเรื่องของความรักอยากจะมาก็มาเองสุดยอดมากค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากจอย_รินลณี และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ